เช้านี้มาเริ่มต้นกันด้วยนะครับกับการตามล่าหาหมีควายที่ประจันตคามปราจีนบุรีนะครับยังคงต้องตามล่ากันนะครับคือก่อนหน้านี้ไปตะปบหน้าชาวบ้านนะครับก็ได้รับบาดเจ็บนะครับโดนที่ดวงตาด้วยตอนนี้ยังคงพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลแต่ล่าสุดนะครับเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมานี้ขึ้นบ้านของชาวบ้านเลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะคือชาวบ้านเขาก็เล่าให้ฟังคุณผู้ชมค่ะว่าเมื่อวานนี้เนี่ยมีหมีควายสีดำตัวใหญ่เลยบุกบันไดขึ้นมาบ้านเป็นชาวบ้านด่านท่าเรือที่อำเภอประจันตคามปราจีนบุรีนะคะบ้านเขาก็ทำเป็นบ้านไม้ยกสูงจากพื้นประมาณ1 เมตรเศษอยู่ห่างจากอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ประมาณ2 กิโลเมตรค่ะชาวบ้านที่เขาเห็นหมีก็คือนายสุพลเจริญดงก็เล่าให้ฟังบอกว่าตอนนั้นเนี่ยกำลังนอนหลับอยู่ในบ้านกลางดึกอยู่ดีๆได้ยินเสียงประตูหน้าบ้านก็เลยตื่นขึ้นมาลุกจากชุดนอนแล้วก็มาใช้ไฟฉายส่องดูตกใจเลยค่ะนาทีนั้นเห็นหมีควายสีดำขนาดใหญ่ไม่ทราบเพศสูงสักประมาณ1 เมตรคือกำลังใช้กรงเล็บเท้านี่แหละไปตะกุยประตูหน้าบ้านกับฝาบ้านพอเจ้าหมีเห็นคนเห็นแสงไฟก็ตกใจเหมือนกันหมีมันก็เลยลงไปจากบ้านแล้วก็เข้าป่าละเมาะค่ะเข้าใจว่าหมีอาจจะหิวก็เลยออกมาหาของกินนอกป่าค่ะ
รู้แต่ว่ามันขึ้นไปบนบ้านครับ แล้วผมเปิดประตูออกมาผมก็ไฟฉายส่องผมก็ตะโกนไอ้ใส่มัน มันก็เลยวิ่งลงมาวิ่งไปนู่นครับ
แล้วหลังจากนั้นอ๋อมันไม่ทำอะไรใช่ไหม
ครับ
ตอนนั้นมันเป็นเวลาเท่าไหร่ครับ
เวลาประมาณตี 3
ค่อยหลับ ก็ต้องปิดบ้านปิดช่องเพราะกลัวมันจะเข้าบุกเข้ามาในบ้านนะคะ ก็จะป้องกัน ก็ขึ้นบ้านปิดบ้านปิดช่องให้เรียบร้อยแต่หัวค่ำ
ครับคือตอนนี้เองนะครับเจ้าหน้าที่จากอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับพร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับกว่า 80 คนนะครับก็ออกตามล่าหาหมีควายตัวนี้นะครับคือนำกรงเหล็กนะครับมาดักไว้ตามจุดต่างๆเอาผลไม้ใส่ไว้ในกรงเหล็กนะครับเพื่อล่อให้หมีควายเข้าไปนะครับอันนี้ก็คือกรงเหล็กที่เจ้าหน้าที่เองเขาไปตั้งไว้ตามจุดต่างๆนะครับแบ่งการทำงานออกเป็น3ชุดด้วยกันนะครับก็พยายามที่จะตีโอบล้อมพื้นที่ครับค่อยๆที่จะกระชับพื้นที่ไปนะครับแล้วก็ใช้ระเบิดปิงปองนี่แหละจุดนะครับเพื่อให้เกิดเสียงดังเพื่อให้หมีที่อาจจะหลบซ่อนตัวนะครับพอได้ยินเสียงระเบิดก็จะได้ออกมาเจ้าที่เองก็จะได้ยิงยาสลบนะครับคือการทำงานเองก็ค่อนข้างที่จะยากลำบากเหมือนกันนะครับเพราะว่าในพื้นที่ก็เกิดฝนตกหนักแล้วก็กลัวด้วยว่าถ้าไปเผชิญหน้ากับหมีคือไปเจอกันตรงๆเนี่ยหมีอาจจะทำร้ายเจ้าหน้าที่แล้วก็ชาวบ้านด้วยการทำงานเองค่อนข้างที่จะยากลำบากและต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะคือนอกเหนือจากที่จะพยายามไปตามล่าหาเจ้าตัวหมีแล้วคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าตอนนี้นะคะก็ขอความร่วมมือชาวบ้านต้องช่วยกันจัดเวรยามเฝ้าระวังตลอดทั้งคืนแล้วก็ให้ล็อกกลอนประตูเอาไว้ให้หนาแน่นกันด้วยนะคะเพื่อความปลอดภัยเพราะว่าอย่างที่บอกกันไปก็คือว่าก่อนหน้านี้หมู่บ้านใกล้ๆกันก็มีชาวบ้านที่เขาเคยโดนหมีควายตะปบมาแล้วเจ้าหน้าที่ก็ชี้แจงมานะคะขอความร่วมมือเป็นห่วงความปลอดภัยของประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ค่ะ